น้ำใจมีอะไรจะบอก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องการเลือด 2-4 ของจำนวนประชากร แต่มีผู้บริจาคเลือดเพียง 1.9 ของจำนวนประชากรเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้ในยามฉุกเฉิน คิดเป็น 77% และรักษาโรคเฉพาะ คิดเป็น 23% ที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะว่าหลายคนคงไม่รู้ว่าการบริจาคเลือดมีข้อดีอย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว อย่างแรกทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น เนื่องจากไขกระดูกจะผลิตเม็ดเลือดขึ้นมาใหม่ อีกทั้งช่วยลดความเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งกระเพาะอาหาร ที่สำคัญในการบริจาคเลือด 7 ครั้งขึ้นไป จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายในการรักษาพยาบาล และสุดท้ายการบริจาคเลือดถือเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณอาจช่วยคนได้อีกเป็นร้อยพัน Brand's Young Blood บริจาคโลหิตด้วยใจเราทำได้